แก้วนี้นมจิ๋วหนึ่งแก้ว แล้วก็ครีมชีสหนึ่งแก้ว <laughs> สะดุดสะดุด
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะได้ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมแค่เปิดกระจกมาก็รู้แล้วว่ากินอะไร นมจิ๋วหลิว มาบีบครีมชีสกัน ปูสปูสนี่จ้า มาลึงจึงใจมาก น้ำอะไรดูก่อนได้เลยค่ะ กาแฟ ของพี่เอาอะไรดีครับ มา ใส่เลย ชาไทย 40 กับครีมชีสอีก 15 บาท จุกๆใจ นี่ น่ารักมาลึงจึง เย้ น้ำในโหลบางอย่างหมดแล้ว วันนี้คึกคักมากเลย ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะที่แวะมาเที่ยวหา ลูกค้าบางคนบอกว่ามาจากกรุงเทพ บางคนบอกว่ามาจากเชียงใหม่ สตูล พิษณุโลก หลายจังหวัดเลย วันนี้คึกคักเป็นพิเศษเลย ครีมชีสก็หมดไวด้วย พี่ๆที่มาไม่ทันน้ำในโหล ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กิน เพราะเรายังมีถุงซีลตัดเทให้เจ้มจนเหมือนเดิม ขอแจ้งพิกัดร้านในคลิปนี้หน่อย เพราะว่ามีพี่ๆโทรมาถามกันเยอะมาก ร้านหนูตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบ้านเทพนคร ใกล้ๆกับที่เดิมเลย ตรงประตูทางเข้าโรงเรียนประตูที่1เปิดตั้งแต่ 6:30 ถึงบ่ายโมง หยุดทุกวันพุธนะ และพี่ๆลูกค้าที่มาไม่ทันครีมชีสไม่ต้องกลัวหนูทำทุกวัน บางวันก็หมดไวบ้างเป็นบางวัน แวะมาลองชิมครีมชีสแบบบีบกันเยอะๆนะคะทุกคน ครีมชีสตั้งยอดได้มีที่นี่ที่เดียว ชามั้ยกำแพงเพชร วันนี้ขอตัวไปเก็บร้านก่อนนะ บ๊ายบาย